สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับรายการเดินสะเดิดเดินสะเดิดกันอีกแล้ว <laughs> คือคลิปที่แล้วอ่ะ คือที่เราเล่นจีบจีบสาวไปนะคะ ก็ไม่สำเร็จนะ ก็คลิปนี้เราก็ไม่ได้มาจีบสาวนะคะ เออแล้วจะพูดทำไม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมารีวิวห้องนะคะ ห้องเราก็จะประมาณนี้นะ เล่นมานานแล้วนะคะ ก็เลยได้ของเยอะเนาะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นโซนเตียงนอนนะคะ เตียงนอนนะคะก็จะเป็น ไดอารี่นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นภาพหัวใจอะไรทำนองนั้นนะคะ แล้วก็จะมีเออเป็นเหมือนผ้าม่านปิดไว้ ที่จริงมันน่าจะเอาปิดไว้กับห้องน้ำนะ แต่เราเอามาไว้ห้องนอนนะคะ เพราะว่ามันดูน่ารักดี แล้วก็จะมีเตียงนะคะ แล้วก็จะมีผ้าตรงนี้ แล้วก็จะมีที่เก็บของ แล้วก็จะมีโคมไฟนะคะ หน้าต่างเนาะ นี่ อันนี้นะคะก็จะมีอาหารโต๊ะ แล้วก็ที่นั่งนะคะ ก็ตอนนี้เราอยากอาบน้ำนะคะ ก็มาดูตรงอาบน้ำ อาบน้ำก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเพชรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารเหมือนกันนะ อันนี้ก็โต๊ะเพิ่งได้มาเลยเมื่อกี้เลยนะจ๊ะ ก็เลยจะมารีวิวเนาะ แต่ถ้าได้ของมาอีก อันนี้โต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะที่เราอยากได้มันนานแล้ว อันนี้ก็คือพุ่งหญ้าเป็นของคุณ อันนี้นั่งได้นะ นี่โทรทัศน์ใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นที่ใส่แผ่นซีดีอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวรีวิวทั้งหลังเลยนะ ตอนนี้ นี่นะคะทั้งหลังก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราออกไปแป๊บ นี่นะคะ พอเราออกมาเรียบร้อยนะคะ ก็รอให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอดูตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็จะไปแต่งตัวนะคะ จะไปเที่ยวกันเนาะ ก็เสื้อผ้าก็มีแต่น้อง เอฟ ซี ส่งมาให้ทั้งนั้นเลยนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้เยอะ คือนี่นะคะที่เราเอามาไว้มีคนบอกว่าเป็นตุ๊ดหรือเปล่า เป็นตุ๊ดหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้เป็นตุ๊ดนะ <laughs> ก็บอกเขาว่าเราแบบว่าอะไรนะคะ ก็บอกไปเนาะ ไม่โกหกนะคะ แล้วก็จะเอาทรงผม ถ้าจะเป็นทรงผมนี้กับทรงผมเนี้ยมันก็แบบใส่ก้อนผมมันก็จะยุ่งเหยิงเกินไปปะ งั้นก็เอาทรงผมนี้ไหม แต่ว่าเสื้อผ้ามันไม่ค่อยเข้า อันนี้หรอ หรืออันนี้ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมานะคะ อันนี้ก็มีน้อง เอฟ ซี ส่งมาให้กัน เยอะมากเลยนะคะ ไก่ก็ส่งมา อันนี้ก็ส่งมา แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นชุดของเราเอง เราสุ่มได้ อันนี้ก็น้อง เอฟ ซี ส่งมาให้นะ ที่น้อง เอฟ ซี ส่งมาให้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ รองเท้านะคะ รองเท้าก็ไม่มีเนาะ โอ๊ยเจ็บ <laughs> ตอนนี้อยู่กับหมานะคะ หมาก็กำลังเล่นกับน้องอยู่เลยนะ ใส่อะไรดีอ่ะ เนี่ย มันขาดอะ กระโปรงอะ มันขาดตรงกระโปรงอะค่ะ แล้วทีนี้ใส่กับตัวนี้มันก็สีหวานแหวว แล้วพอมา เอ้ย <laughs> แล้วพอมาใส่กับตัว ตัวนี้ใช่ไหม มันก็ดูไม่ ไม่ ไม่รวยอะ เนาะ เนี่ยมาใส่กับตัวนี้มันก็น่ารักดีนะ แต่
จัดการมันเลย
เสื้อมันไม่มีรูปอ่ะ อืม อันนี้มันก็แบบ อืม ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เหมือนมากเลย ถ้าจะใส่เสื้อตัวเนี้ย มันก็แบบ อันนั้นอีกอ่ะ เออ โอ้ ก็เลยจะมาใส่เสื้อตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใส่เสื้อตัวนี้มันก็แบบสั้นเกิน อ่ะ ใส่เสื้อตัวนี้ <laughs> คือประเด็นน่ะมันไม่ได้ดูอะไรนะคะ คือประเด็นน่ะ เออเป็นคนน่ะเลือกของยากมาก หมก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  <laughs> มาแล้วทรงผมกัน ทรงผมนะคะ ถ้าจะแต่งตัวเป็นตุ๊ดมันก็ <laughs> ไม่เหมือนมั้งเนาะ ตอนนี้อยู่กับน้องนะคะ